สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เช้าวันหยุดของวันลุกออกมาจากที่นอนตอนไหนเนี่ยแปดโมงครึ่งแต่ไม่ใช่ว่าไม่ตื่นนะคะ ตื่นนานแล้วค่ะ ตื่นตื่นตั้งแต่ตีสี่ตามเวลาปกตินะคะ คุณสามีวันไปทำงานค่ะ นี่คือหลังจากที่วันทำงานเจ็ดวัน พี่ๆน้องๆ โอ้ย เมื่อยกล้ามเนื้อไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันจะอาบน้ำอุ่น แล้ววันก็จะ ใช้เครื่องนวดสปาที่วันมีที่บ้านนะคะ พักผ่อนสัก ชั่วโมงหนึ่ง พักผ่อนสักชั่วโมงหนึ่งบนเครื่องสายเท้าของเราค่ะ ใครยังไม่เคยรู้ว่าวันมีอุปกรณ์สปานะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ วันนี้วันก็จะมาพูดถึงเรื่องที่วันทำคลิปเมื่อวานนะคะ คือวันมีโอกาสช่วยเพื่อนชาวต่างชาติที่ถูกสามี ไล่ออกจากบ้าน พูดตรงๆก็คือไล่ออกจากบ้านนะคะ แบบที่นางไม่มีเงินติดตัวเลยค่ะ วันกับพี่พรพยายามที่จะช่วยนางนะคะ พี่ๆน้องๆ ช่วยในแบบที่เราคิดว่าณ ทางตันที่นางกำลังมีอยู่ ตอนนี้เรียกว่านาง มีทางตันค่ะ นางมาเดินมาถึงทางตันที่นางจะไม่รู้ว่านางจะไปทางไหนดี วันกับพี่พรนะคะ คือวันโชคดีที่วันได้รู้จักพี่พร พี่พรเนี่ยวันเพิ่งรู้จักตอนที่วันน่ะทำคลิปเรื่องวันอยากกินปลาแซลมอน แล้ววันหาที่ซื้อไม่ได้ พี่พรก็เลยคอมเมนต์ในตรงนั้นล่ะค่ะ พี่ๆน้องๆถ้าจำคลิปนั้นได้ลองไปดูว่าพี่มีปลาแซลมอนพี่อยากให้น้องกิน เพื่อนพี่ทำงานอยู่ร้านซูชิเป็นต้นกำเนิดให้วันรู้จักพี่พร ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ พี่พรอยู่นอร์เวย์วันอยู่สวีเดนค่ะ แต่ว่าวันสัมผัสด้วยหัวใจไปเจอกันแค่ครั้งเดียวค่ะ พี่พรเป็นคนใจดีมากๆ เป็นคนโคราช มีหลายๆคนอยากรู้จักพี่พรมากเลย เดี๋ยววันไหนวันไปหาพี่พร เมื่อเอ่อเมื่อวานวันโทรหาพี่พร เพราะว่าพี่พรเคยชวนวันไปอยู่ด้วยหลายครั้ง เอ่อคุยคุยกับวันหลายครั้งว่าพี่พรอยู่คนเดียว อยู่เงาๆ ถ้าวันไม่อยากเดินทางไกลวันไปอยู่กับพี่พรก็ได้ มีห้องพอที่จะแบ่งแบ่งกันแบ่งกันอยู่ได้นะคะ สองคนแบบสบายๆ วันก็เก็บข้อมูลไว้ แต่วันทิ้งสามีไม่ได้ค่ะ ทุกคน สามีวันอายุมากแล้ว แล้วก็ เหมือนลูกชายเลยค่ะ เราไม่เคยอยู่แยกกันเลยใน สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานี้นะคะ วันก็เลยคิดว่าน่าจะยาก แต่ใจวันนะ ยังไงก็ได้ วันไม่มีสามีก็ได้ แต่สามีไม่มีวัน ไม่แน่ใจนะจ๊ะ อันนี้ วันคิดว่าสามีไม่น่าจะโอเคค่ะ วันก็เลยโทรหาพี่พร เล่าให้ฟังเรื่องเพื่อนที่ไม่มีที่อยู่ตอนนี้นะคะ เพื่อนถูกไล่ออกจากบ้าน ทั้งทั้งที่มีชุดชุดเดียวค่ะ นางเหตุการณ์นี้เกิดกับนางมาเมื่อห้าวันที่แล้ว แต่นางไม่ได้มาทำอ่ะ วันไม่อยากพูดให้ระบุตัวตนมากนักนะคะ ก็ให้เกียรติเพื่อนด้วย แต่ว่าวันวันไม่ได้เจอนางค่ะทุกคน นางนางไม่มาหาวัน อ่าวันไม่ได้เจอนาง แล้ววันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วันเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยให้เบอร์โทรศัพท์ใครง่ายๆ แล้วก็ไม่โทรหาใครค่ะ เป็นคนไม่โทรหาใครเลยจริงๆ ทีนี้นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ วันก็ไม่รู้เรื่องราวของนางเลยค่ะ จนกระทั่งนางมาเจอวันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่นางถูกไล่ออกจากบ้านมาห้าวันแล้ว นางได้รับความช่วยเหลือจากสังคมสงเคราะห์ให้มีที่หลับนอนค่ะ ร่วมกับครอบครัวที่มีปัญหาเยอะมากในบ้านหลังนั้น อยู่กันเยอะมากทุกปัญหา ต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์แล้วนางก็บอกว่ามีคนไทยด้วยนะเธอ แต่ว่าวันไม่ถามนะคะ เพราะว่านี่คือข้อมูลส่วนตัว วันไม่ถามว่าคนไทยเป็นอะไรอยู่ยังไง เธอรู้จักชื่อเขาไหม เราอย่าไปเสือก <laughs> ไม่ใช่นะคะ วันขออภัย เขาอยู่ในการดูแลของโซเชียลแล้ว เราอย่าเข้าไปวุ่นวายอย่าคือเราไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนไทยนั้นเป็นการส่วนตัว แต่ว่าเพื่อนเรานะว่าเรารู้จักค่ะ ทีนี้วันก็คือหาที่อยู่ให้นาง แล้วพี่พรก็ยินดีต้อนรับนางมากๆ ไม่มีเงินมาเลย วันก็ยินดี support นางเบื้องต้น วันก็พูดแล้วว่าวันช่วยเดือนแรกนางยังไม่มีเงินเดือน วันช่วยค่ะ เดี๋ยววันจะหางานให้ แล้ววันก็จะ ซื้อตั๋วรถให้ก่อนล่วงหน้า เงินเดือนมีแล้วค่อยคืน วันไม่ได้อยากได้คืนจากเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนไม่อยากได้เงินใครฟรีๆค่ะ นางหยิ่งมากทุกคน แล้วนางก็มีความ ความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะ พอวันบอกว่ามีพี่คนไทยใจดีอยากให้นางไปอยู่ด้วย ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกเรื่องไม่ต้องกังวลเลยไปแบบมีเงินศูนย์บาท พี่พรก็ยินดีช่วยวันก็ยินดีช่วย วันกับพี่พรก็เลยคุยกันว่า เราจะช่วยนางกันค่ะ แต่ว่า ดูจากท่าทางนางแล้วนะคะ นางกังวลกับการที่นางต้องไปอยู่กับคนอื่น แต่ นางไม่มีเงินสักบาทค่ะ แล้ววันไม่สามารถช่วยนางได้แบบแบบเงินเยอะกว่านั้น นางต้องการเงิน ห้าหมื่น โครเนอร์ เพื่อที่จะไปมัดจำอพาร์ตเมนต์ จ่ายล่วงหน้า สาม เดือน อพาร์ตเมนต์ในออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ อย่าโลกสวยค่ะ พี่ๆน้องๆชาวไทย วันพูดเรื่องจริงนะคะ วันอยู่ในมุมของคนลำบาก วันจะไม่พูดถึงคนที่เขาสุขสบาย ใครโชคดีก็โชคดีไป แต่ใครที่ใช้ชีวิตธรรมดาอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคแบบคนธรรมดา คนเดินดิน เขาเจอกัน วันยินดีช่วยเหลือค่ะ ทีนี้นะคะ แต่ว่าเงิน ห้าหมื่น โครน วันไม่ช่วยแน่นอนค่ะทุกคน วันเป็นมนุษย์ที่วันจะช่วยใครโดยที่วันไม่หวังผลตอบแทน เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นจำนวนเงินที่วันช่วยได้แล้วเขาไม่คืนแล้ววันไม่เจ็บตัว ยกตัวอย่างเช่น สองสามพันโครน วันจะช่วยค่ะพี่พี่น้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นตั๋วรถเนี่ยตั๋วรถเดินทางมาทำงานมันประมาณนั้น วันยินดีที่จะซื้อให้นางนะคะ ถ้านางจะไปอยู่กับพี่พร แต่ วันนี้วันหยุดค่ะสองวันวันอยู่สวีเดนนางอยู่นอร์เวย์วันจะไม่เจอนางนะคะ วันไม่รู้ว่านางจะตัดสินใจยังไง แล้ววันก็ให้ให้เบอร์โทรพี่พรไปแล้วค่ะ แต่วันวันเห็นวันดูวันไม่รู้จักนางดีนะคะ พี่พี่น้องๆวันก็คุยกับพี่พรแล้วว่า วันรู้จักนางแค่ผิวเผิน เพราะวันไม่ค่อยไม่ค่อยลงลึกไปรู้จักใครแบบสนิทมากๆ รู้จักจริง รู้จักจังอ่าไม่ใช่วันวันรักษาระยะห่างกับเพื่อนทุกคนนะคะ ทีนี้ วันก็ไม่รู้ค่ะว่านางจะตัดสินใจยังไง แต่ถ้าพูดกันตรงๆแบบภาษาไทยคือนางกลัวลำบากค่ะ นางกลัวว่านางไปอยู่กับพี่พร แล้วนางลำบากเพราะมันไกล แล้วนางจะอยู่ไม่สบาย เพราะต้องไปอยู่กับใครอีกคน ซึ่ง นางไม่มีทางเลือกพี่ๆน้องๆ ในฐานะที่วันอยู่ตรงนี้และพี่พรเป็นคนที่ใจดีมากๆ นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่นางควรจะไป เพราะค่าเช่าห้องของพี่พรถูกมากค่ะ เราสามารถนางจะไม่สามารถหาค่าเช่าราคานี้ได้ และ พี่พรยินดีที่จะ support ทุกอย่างเลย วันก็ยินดีที่จะ support เหมือนกับนกปีกหักค่ะ วันกับพี่พรนะคะ คุยกันแล้วเราจะช่วยจนกว่านางจะแข็งแกร่ง วันหนึ่งที่นางมีทางทางเลือกที่ดีขึ้น มีเงินเก็บ มีเงินไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่คนเดียว แบบโสดๆสบายๆ นางค่อยไป วันคุยกับนางไว้แล้วแบบนี้ แต่หลังจากนั้นก็คืออยู่ที่การตัดสินใจค่ะทุกคน ความสุขของคนเราเนี่ยมันต่างกัน จุดของความสุขเนี่ยมันต่างกัน จุดของความสุขวันก็ต่างกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้วันจะมาแชร์ตรงนี้ จุดของความสุขของวัน วันเป็นผู้หญิงธรรมดาค่ะ เป็นลูกชาวนา เป็นลูกคนจนนะคะ ที่มีโอกาสเรียนจบปริญญาตรี มีโอมีสมองดี ได้ได้เรียนเอ่อเกรด ผลการเรียนดีๆ ได้เป็นครู สอนการตลาด มีมันสมอง มีสติปัญญา เป็นของติดตัว แต่ไม่มีทรัพย์สิน <laughs> ไม่มีสมบัติจากพ่อแม่ติดตัวนะคะ เพราะฉะนั้น จุดของความสุขวันน่ะ มันจะไม่เกินตัวค่ะ มันจะอยู่อะไรใกล้ๆ สั้นๆ ถ้าวันเป็นนาง ถ้าวันได้รู้จัก ถ้าวันเป็นนางและอยู่ในสถานะเดียวกัน แล้ววันมีคนใจดีแบบพี่พรช่วยวัน วันจะรู้สึกอบอุ่นในหัวใจมากค่ะ แต่ตรงนั้นก็แล้วแต่การตัดสินใจของนาง ส่วนวันนะคะ มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนค่ะ บอกว่าชื่นชอบการใช้ชีวิตของวัน แล้วหลายคนบอกว่ามีกำลังใจมาก ชีวิตตัวเองกำลังท้ออยู่ พอได้มาฟังบางคลิปบางเรื่องราวของวันแล้ว มีคนคอมเมนต์ว่าเขามีกำลังใจสู้ อย่าไปท้อค่ะพี่ๆน้องๆ วันกับสามีวัน เริ่มต้นมาจากศูนย์ พอเราแต่งงานกันเราช่วยกันค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ที่วันแต่งงานและมาใช้ชีวิตที่ประเทศสวีเดนและนอร์เวย์ วันนี้วันลืมตาอ้าปากได้ วันนี้คือสามีพยายามกล่อมหัววันว่าเธอ เธอโชคดีกว่าหลายๆคนเยอะมาก จริงๆค่ะวันโชคดีกว่าหลายๆคนเยอะมาก ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตวันในวันข้างหน้า สามีวันวางแผนไว้ให้วันเรียบร้อยแล้ว วันนี้วันจะไม่เดือดร้อนเลยค่ะ สมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวัน วันจะไม่เดือดร้อนเพราะทุกอย่างเขาทำไว้ให้เรา ดีมากแล้ว แต่เราจะไม่ได้ร่ำรวย โชว์หรู โชว์โก้ โชว์รวย ให้คนอื่นเห็น วันไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลย วันชอบชีวิตที่มีความสุขนะคะ พี่พรถามวันว่าวันพี่เกรงใจมากเลยที่พี่พี่จะพูดคำนี้พี่ขอโทษนะ คือพี่มีเสื้อผ้าที่น้องสาวใช้เป็นแบรนด์เนม เพราะน้องสาวพี่พรเป็นพยาบาล พี่พรวันขออ้าง พี่พรเลยบอกว่าไซส์เดียวกันกับน้องวันเลย ถ้าพี่จะเอาแบบเสื้อผ้าน้องวันจะใส่เองหรือน้องวันจะเอาไปบริจาคที่เมืองไทยก็ได้นะ เอ่อคือพี่พรเกรงใจวันมากอะวันจะบอกว่าพี่พรเกรงใจวันมากที่เหมือนจะให้เสื้อผ้ามือสองวันแล้วกลัวว่าวันจะคิดมาก ไม่เป็นไรเลยพี่พรถ้ามันสวยวันใส่ <laughs> ถ้ามันสวยวันใส่วันไม่ค่อยคิดเยอะ วันไม่ค่อยคิดว่าโอ้ยของมือสองคนอื่นให้ฉันมาเดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้ฉันจะอายไม่ไม่ รับค่ะพี่พรรับรับเดี๋ยววันไหนวันไปหาพี่พรมันจะทักไปว่าพี่พรเอามาเดี๋ยววันดูอันไหนใส่ได้วันใส่อันไหนใส่ไม่ได้วันทยอยเอาเสื้อผ้าที่วันใส่ไม่ได้กลับเมืองไทยทุกปีค่ะวันก็จะค่อยๆเอากลับไปนะคะคือมันไซส์เล็กคือวันน้ำหนักขึ้นมาประมาณอ่ะน้ำหนักไม่ขึ้นแต่รูปร่างอ่ะดูเหมือนจะใหญ่กว่าตอนที่วันเริ่มต้นมาเมืองนอกเอวบางร่างน้อยมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือร่างจะหนาๆบึกบึกบึนบึนนิดนึงเสื้อผ้าบางตัวมันก็ใส่ไม่ได้แล้วเสื้อผ้าที่เมืองนอกค่อนข้างจะคุณภาพดีนะคะเพราะว่าเขาต้องผลิตมาให้ซักกับน้ำร้อนได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีคุณภาพจริงๆอะค่ะพี่น้องจ๋าวันไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าอย่างตัวนี้นะคะพี่แอดมินจุ๋มที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนไลฟ์สดซื้อให้วันอ้าววันก็วันก็ใส่แล้วใส่บ่อยมากแล้วพี่จุ๋มมีคนชมว่าน้องใส่สวยทักมาแบบอยากจะซื้ออันนี้คือ Christian Dior นะคะแต่ถ้าอยากจะได้ คือวันน่ะเป็นคนไม่ซื้อของมียี่ห้อ ไป search หาเองนะคะ Christian Dior เวอร์ชันเวอร์ชันนี้เวอร์ชันแบบเสื้อกันหนาวชุดกันหนาวทั้งชุด ไป search หาเอง วันแนะนำไม่ได้ วันเพิ่งมารู้ว่ามันมียี่ห้อ วันใส่ใครเห็นวันกลับบุรีรัมย์พี่จุ๋มส่งไปให้วันตอนวันอยู่บุรีรัมย์วันคิดว่ามันเป็นชุดนอนทุกคน วันก็ใส่นอน แล้วก็ใส่ไปเก็บสะเดา ใส่ไปเก็บ ผักในสวนถูกน้ำถูกอะไรนะหญ้าเจ้าชู้ อะไรอ่ะ มันเป็นหญ้าที่มันจะมีหนามหนามเต็มเต็มมาค่ะทุกคน มันไม่ใช่หญ้าเจ้าชู้นะ มันจะเป็นเหมือนดอกลาเวนเดอร์ทุกคน มาอยู่เมืองนอกนานนึกชื่อไม่ออก หญ้าที่มันมีดอกยาวๆแบบนี้นะ ยาวๆแบบนี้นะ แล้วมันปักตามเสื้อผ้า ติดเต็มเลยค่ะ พี่พี่น้องๆจ๋าแล้วมันเป็นขุยเลยค่ะ มันมีขุยเพราะไอ้หญ้าเนี่ยมันจะเป็นหนามรูดๆน่ะ ถ้าวันหารูปได้วันจะเอามาลงให้ดู วันไม่รู้จักชื่อจริงๆ พี่น้องขออภัยด้วย มาอยู่เมืองนอกนะ <laughs> ลืมลืมลืมชื่อ ทีนี้นะคะ วันเพิ่งมารู้ว่ามันมียี่ห้อ วันรู้จักยี่ห้อ Christian Dior วันเห็นตัวหนังสือที่เขียนอยู่ข้างชุด แต่วันไม่ได้อ่านค่ะพี่ๆน้องๆ คือวันไม่ได้สนใจว่ามันจะต้องยี่ห้ออะไรที่พี่ๆน้องๆให้วันมา คือวันได้รับเสื้อผ้าเยอะมาก เสื้อผ้าจากแม่อุ๋ยนะคะ ตลาดขนมแปลกจันทบุรี เดี๋ยววันจะลงรูปท้ายคลิปให้ดูนะคะ ให้วันมาหกตัวค่ะพี่น้องหกสี เดี๋ยวเราจะได้เห็นตอนไปเก็บเห็ดค่ะ วันจะใส่ไปเก็บเห็ด แล้วก็เสื้อของของอ่าพี่พี่หนุ่ยผ้าพันคอของพี่หนุ่ยของพี่ครูจรวยพร ของนี่ชุดของพี่จุ๋มวันก็ใส่ทุกอย่างค่ะพี่น้อง คือ จะว่าวันไม่ค่อยเกรงใจก็ไม่ได้เนาะแต่ว่าวันเนี่ยเกรงใจมากนะคะ แต่ถ้าใครให้มาแล้วอ่ะวันใช้ทุกอย่าง วันใช้จริง ๆ แล้ววันก็ต้องบอกว่าอันไหนที่วันคิดว่ามันเกินตัว คือมันมีเยอะเกินไป มันมีมากเกินความต้องการ วันก็จะแบ่งปันให้คนอื่น พี่ครูจะรวยพรวันต้องขออภัยนะคะ ถ้าวันจะบอกว่าผ้าพันคอพี่ครูจะรวยพรให้มันมาสี่ผืนเลยค่ะ วันคิดว่าตัวเองใช้ผืนเดียว แล้วที่เหลือวันใช้การแจกนะคะ วันไม่ได้ขายต่อแล้ววันไม่ได้ให้ใครในในฐานะที่มันเป็นของขวัญ แต่วันเห็นว่าเขาไม่มี วันก็แจกไปแล้วจ้า <laughs> พี่พี่น้องๆวันเป็นคนแบบนี้แล้วค่ะ ก็ถือว่าได้บุญด้วยกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบชีวิตเรียบง่ายแบบวัน วันนี้วันมีอะไรมานำเสนอด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆ วันจะพาทำข้าวเหนียวสูตร เร่งด่วนค่ะ ถ้าเราอยู่เมืองนอกนะคะ วันชอบหาวิธีการกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆค่ะ ความสุขของวันคือความเรียบง่ายนะคะ ทีนี้วันก็จะได้สูตรข้าวเหนียวแบบ นึ่งง่ายๆ คือเอาข้าวเหนียว อุ้ยเยอะไปเปล่า วันเป็นคนที่ที่บ้านมีข้าวเหนียวเยอะแค่ไหนวันจะกินหมดเลยนะคะ ล้างน้ำร้อนนะคะ ที่เมืองนอกจะมีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น อันนี้เป็นน้ำร้อน ร้อนมากค่ะพี่น้อง ถ้าเราเปิดไปนานๆ ร้อนถึงร้อยองศาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ร้อนเหมือนน้ำเดือดนะคะ ล้างหนึ่งรอบ เอาน้ำออกค่ะ โอ้ยข้าวร่วง หาซื้อยากด้วยแพงด้วยค่ะข้าวเหนียว วันจะนึ่งแบบเร่งด่วนนะคะ ซึ่งวันเคยทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูแล้วแหละ ทีนี้นะคะ เปิดน้ำให้ร้อนสุดเลยค่ะ ตอนนี้วันรอให้น้ำร้อนสุดเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนแช่ข้าวเหนียวไว้ค่ะ อันนี้ร้อนสุดเลยนะคะ ร้อนมากร้อนมาก สิบห้าถึงยี่สิบนาที เราจะมานึ่งข้าวเหนียวด้วยทางลัดกันค่ะ พี่ๆน้องๆรอชมนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ วันหยุดของวัน วันก็ตั้งใจจะทำคลิปช่องมาดามบ้านนาสวีเดนหนึ่งคลิป แล้ววันก็จะสอนในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube พรุ่งนี้ใครว่างลองเข้าไปดูนะคะ บ่ายสามโมงตรงตามเวลาในประเทศไทยวันสอนยังไง สอนคนทำช่อง YouTube ยังไง พี่ๆน้องๆตามไปให้กำลังใจวันได้นะคะ ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ กดเข้าไปที่หน้าช่องมาดามบ้านนาสวีเดนจะเห็นโลโก้ ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วก็ตามไปดู วันแช่ข้าวเหนียวไว้ แล้วเดี๋ยววันขอไปสอนก่อนนะคะ ความสุขของคนเป็นครู แค่นี้วันก็มีความสุขแล้วค่ะ มีหลายๆคนทักวันมาว่าไปทำช่อง YouTube ตามแบบที่วันสอน แล้วประสบความสำเร็จวันชื่นใจมากๆ วันสอนฟรีนะคะ พี่ๆน้องๆ ไปดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามานึ่งข้าวเหนียวกันค่ะ ก่อนจะไปติวนะคะ พี่ๆน้องๆ นี่ค่ะ โอ้ย <laughs> ปลาส้มที่วันเอาปลาแซลมอนที่พี่พรให้มานะคะ เดี๋ยววันจะนึ่งหมดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ตู้เย็นไว้กินนะคะ อันนี้มันเป็นกล่องร้อนเย็นนะคะ พี่น้องมันนึ่งได้ทั้งกล่องค่ะ พอวันไปติว วันก็จะวิ่งมาดูปลาปลาส้มนะคะ แล้วก็วิ่งมานึ่งข้าวเหนียวค่ะ ไปจ้าไปติวกันค่ะ
เราแช่ข้าวเหนียวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าวันมัวแต่ไปสอนด้วยค่ะพี่ๆน้องๆ วันจะนึ่งใส่อุปกรณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งหาซื้อได้เราไม่ต้องมีหวดนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าวันไหนวันนึ่งเยอะๆ วันก็จะใส่หม้อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เออเราใส่หม้อใหญ่ก็ได้ เพราะว่าวันทำปลาส้มเสร็จไปแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆ นี่ เรามีหม้ออยู่แล้ว เออวันจะตั้งหม้อเล็กทำไม บางทีก็คิดคิดคิดบ่ออก บางทีก็คิดบ่ออกนี่นะคะปลาส้มสุกแล้วจ้าพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวมันขออนุญาตเปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปนึ่งต่อ โอ้ยดูค่ะ ความเป็นเนื้อ อร่อยมาก ครั้งแรกนะจ๊ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำร้อน อ่า นึ่งแล้วสุกง่ายเลยค่ะ ทีนี้เราก็นึ่งไปสัก สิบห้า นาทีนะคะ มาดูเรื่อยๆค่ะ เจ็ด นาทีเรามากลับ แล้วก็อีก เจ็ด นาทีแล้วก็สุกนะคะ หรือบางทีถ้าข้าวมันเป็นข้าวใหม่ เพราะว่าเวลาเขามาบรรจุขายเมืองนอกแบบนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะ ว่ามันเป็นข้าวปีนี้หรือข้าวปีที่แล้ว ต้องมารอลุ้นเอานะคะ น่าจะมีไอ้นี่เนาะพี่น้องใบเตยอะใบเตยมันจะได้หอม เอาทุกเม็ดค่ะ แพงเลยนะคะ ถุงนี้ แปดสิบ โครนก็ เจ็ดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดร้อย เวอร์ไป เวอร์ไป สามร้อย สี่ร้อย บาทแล้วค่ะ ข้าวเหนียวทางลัด สุกแล้วค่ะ นุ่มสวยมากเลย เมนูเร่งด่วนนะคะ แช่ข้าวเหนียวแค่ สิบห้า นาทีกับน้ำร้อนค่ะ นี่ดูเรียงเม็ด สวยงามนะคะ แล้วก็ไม่ต้องง้อหวดนึ่งข้าวนะคะ แบบนี้เลย วันก็กินแบบนี้นะคะ วันชอบหาเมนูง่ายๆ ทางลัดแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ กินคนเดียวตลอดนะคะ สามีไม่กินข้าวเหนียวนะคะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนฝรั่งก็ไม่ค่อยลองค่ะ ส่วนวันนะคะ มีแค่ไหนกินหมดหม้อตลอดเลยจ้า โอ้ยเพิ่งนึ่ง เพิ่งนึ่งร้อนๆ ไปกินข้าวกันค่ะพี่น้องจ๋า ดูเมนูวันกันนะคะ อ่า ผักสดค่ะ เป็นผักชีสองสัญชาตินะคะ ลาวและฝรั่งค่ะ แล้วก็ อ่า ตับหวานค่ะ ยังคงมีอยู่นะคะ ยังไม่หมดเลยจ้า ใช้ชีวิตง่ายๆจริงๆ ปลาส้ม พี่พรอยากเห็นว่าวันกินหรือยัง ปลาส้ม สูตรที่ทุกๆคนบอกนะคะ เติมนู่นเติมนี่เติมนั่นอะไรเนี่ย วันก็มาทำสูตรสำเร็จด้วยการใส่แค่เกลือกับกระเทียมที่บางคนบอกว่าให้บุบแหลก บางคนบอกว่าให้บุบแค่บุบบุบ วันเลือกใช้แค่บุบบุบนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ววันชอบกินกระเทียมด้วยค่ะ วันก็จะได้กินไปเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ปลาแซลมอน ปลาส้ม ปลาแซลมอนนะคะ นี่แหละค่ะพี่ๆน้องๆ ความใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆ วันก็มีความสุขกับการกินอาหารแบบนี้ วันเห็นสาวไทยหลายๆคนนะคะ ที่วันรู้จักทำช่อง YouTube ด้วยกัน แล้ววันไปดูคลิปเขาเขากลับเมืองไทย แล้วมีปัญหาเรื่องปากท้อง แล้วก็ ให้เหตุผลว่าเพราะว่าท้องอ่ะมันปรับอาหาร ปรับรับสภาพรับสภาพอาหารเผ็ดแซ่บแบบบ้านเราไม่ได้ เพื่อนๆจะท้องเสียกันค่ะ วันบอกจริงๆ วันไม่เคยมีปัญหานั้นเลยพอกลับถึงเมืองไทยนะ โอกาสสะดวกนะ วันกินทันทียำปูม้าอ่าอะไรนะยำมะม่วงปูม้าโอ๊ยพูดแล้วเปรี้ยวปากพี่ๆน้องๆจ๋าแล้วก็ส้มตำเผ็ดๆเด็ดๆกินตลอดเลยค่ะ วันมีคลิปที่วัน กลับเมืองไทยกับสามีด้วยนะคะ วันไม่แน่ใจว่าวันจะหาเจอตอนไหน ถ้าวันหาเจอแล้ววันจะมาลงให้ดู มื้อแรกของเรา บินไปถึงเมืองไทยปั๊บวันจะมีโรงแรมประจำของวันนะคะ ก็คือโรงแรม บี ทู Boutique บางนา อยู่ตรงหลังเซ็นทรัลบางนาเลยค่ะ เป็นโรงแรมเล็กๆนะคะ แต่วันกับสามีชอบมาก เป็นสไตล์ loft ค่ะ คือทำด้วยปูนเปลือย แล้วข้างหน้าโรงแรมมันจะมีร้านส้มตำ สามีถามเลยว่า เอ้ามาถึงเมืองไทยแล้ว ตาเธอละอยากกินอะไร วันบอกว่าอยากกินส้มตำเธอไก่ย่าง โอ้ my god แล้วก็ต้มเครื่องใน ต้มแซ่บ สามีก็ไปแล้วก็นั่งกินกับวัน แต่เขาจะเป็นคนกินตำไทยไม่ใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ไม่ใส่พริกค่ะ แซ่บมากเลย ถ้าวันหาคลิปเจอวันจะเอามาลงนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็เอาไว้รอชมวันหลัง นี่คือชีวิตเรียบๆง่ายๆของวัน แล้วก็ความสุขที่วันหาได้จากตัววันเอง วันก็ใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก็ ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่พี่ๆน้องๆหลายท่านบอกว่าได้ปรับการใช้ชีวิตตามตามแบบของวันแล้วรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นจริงๆค่ะ ลดทิฐิลง ลดสเปคความฝันที่มันไกลเกินตัวเป็นฝันที่เราทำได้ ชีวิตเราจะมีความสุขง่ายๆ หาได้ใกล้ๆตัวนะคะสำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกการรับชม พบกันทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ